นี่หว่า
ตลอดไปป่าวะ
ถ้าบิ๊กแบงลืมเพื่อนเจเนเรชั่นทำอะไร
ลืมเพื่อนเหมือนกัน
กลัวกลัว
ลืมหนักกว่าด้วย
ไอ้เหี้ยวิลสมิธ
อุ้ย
เอา
ไอ้เชี่ยวิลสมิธ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เหรอ
เออดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
ชื่ออะไร มันเดินกลับ
มันแกล้งเป็น AI ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลยนะ
เอ้าร้องเลยร้อง
ใช่เหรอไหนดูชื่อตรงไหน
ดูชื่อตัวมันเด็ก
ชัดกว่านี้ได้ปะ
ชื่อเขียนว่าอะไร
มันอยู่ตรงไหนวะ
คือบนหัว
มันเหมือนวิลสมิธไงดูดีๆดิ
นี่ไงเดินมาตบ
ใช่เหรอวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่วิลสมิธเหรอ
มีคนเจอบ่อยนะเว้ย
เดินตรงๆเข้ามาตบ
แล้วมันไม่ฟันก่อน <laughs> มันยอมโดน
มันกลัว
อยาก
ไม่เห็นมันเดินมาโง่ๆอะ
เดินมือเปล่าเลยเหรอ
เฮ้ยคลิปนี้เฟี้ยวคลิปนี้เฟี้ยว
ก็หรือเท่หรือฮา
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผมเคยดูอยู่ดูใน TikTok เนี่ย
แต่แคปชั่นแม่งแบบว่า
34 วิเองอ่ะ
ประเทศอะไร
แคปชั่นอย่างอวดอะไปไทยนี่แหละ
กูรู้เลยมึงคิดจะทำอะไรเนี่ย
เขาวางท่ออ่ะ
ลองหน้าดินลองหน้าดินแล้วลองหน้าดินแล้วลองหน้าดินแล้ว
ที่ไม่ไว้
พัทราพูดว่า
สวัสดีจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
คิดถึงพี่จีน
เฮ้ยก็เมื่อคืนเขาก็ stream อยู่
จีนวิวไฟเดอร์
เฮ้ยเดี๋ยวส่งให้
ไม่ว่างดูตี 3ตี 2
แล้วเขาไปไหนปุ๊บ
เข้าโรงงาน
เขาเข้าบ้านได้ไปเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อย่างนี้ได้เหรอวะ
ไอ้ดิมันเป็นมอไซค์วิบาก
บากกรรมมาเลย
<laughs>
มันหงุดหงิดเหี้ยอะไรมาวะ
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
ดูย้อนได้
อะไรเสียงเบาไปหน่อยพี่แห้ง
คืออะไรวะ
ก็มันเล่นเหมือนที่เขาเล่นใน TikTok ไง
มันต้องนั่งก่อนแล้วตบทีละคนแล้วก็ให้ทายว่าใครตบไง
เขาไม่นัดแนะกันก่อนให้ดิบให้ดี
เนี่ยแหละคือนัดแนะไอ้เหี้ยเป็นคอนเทนต์
นัดอย่างดี
แต่แกงไตปลาไม่นัดนะ
เน้นแมนยูเลสเตอร์หรือลีดวะ
นี่ไง
เรียบร้อยตัดกันเองไอ้เหี้ย
โอ้
อะไรวะนั่นน่ะ
ฟ้องเลยฟ้อง
โกรธ
โกรธใคร
เหี้ยมาครับรัดฟอร์ดไอ้สัตว์
เกลียดต้องไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมาเที่ยวด้วยว่ะไอ้สัตว์
สีบอลเหมือนบอลพลาสติกเลย
ไม่ได้ยินนะว่ามันพากย์ไทยอ่ะ
สีแปลก
นักคอมไหมนะ อ๋อให้ฟังใหม่ไหม
ทำไมเหนื่อยล้าแล้วต้องเดินเข้าป่า
เพิ่มเสียงกันไหนเนี่ย
มีหลายคนถามคำถามนี้กับผมเหมือนกัน ผมก็
ไม่เพลงนี่เหรอ
ผมก็ต้องตอบจริงว่าถ้าเกิดวิ่งเข้าป่า แม่งจะเหนื่อยกว่าเดิม
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย
ถือว่าเป็น
ไม่น่าคุณคนนี้
ไอ้เหี้ยป่าเต็ดทอล์กไอ้สัตว์
ตรงไปตรงมา
รับโลกแก๊ก
ทำไมเหนื่อยล้าแล้วต้องเดิน
ตรงไปตรงมาอะไรวะ
เหี้ยมันล้อป่าเต็ดทอล์กทำเหี้ยแล้วว่า
พวกพี่เคยดูรายการคนคอควายเปล่า
ผมต้องตอบจริงว่า
ใคร
กูดูแต่คนคนในสัตว์
ผมเคยดูแต่กระจกหกเหลี่ยม
หกด้าน
อ๋อ
อย่านะ
อย่านะอย่านะ
อืม
มึงทำทำไมวะไอ้ชาย
เว้ย
นี่คือถูกแล้วไงมันเป็น slope ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
แล้วไม่วางติ่งนี้แต่แรก
เอ้า
รถทุ่นแรงไงทุ่นแรงไง
ทุ่นแรงเหรอ
เสียเวลามากกว่าเดิม
มันเท่ากันด้วยแรง
พอดี
กว่าเดิม
แรงเท่ากันนะเว้ย อันนี้ต้องกะด้วยนะ
แล้วมันดันสุดท้ายมันไปเรียงถูกมันในนั่นได้ไงวะเป๊ะได้ไงวะมันดัน
ไง
มันหล่นเนี่ย
มันเกิดอย่างไร
ไม่นะ
พอดีด้วยนะ
ไม่นะไม่
CG เฮียมันใช้
มันดัน มันดันอันหลังให้มันในนี่ไง
CG อ่ะ
เอ้า
เฮ้ยอย่าต่อยกัน เอ้ยสู้นักสู้เรียบร้อย
เอ้า
ถึงตายนั้น
ไอ้เหี้ยกูวิ่งถ้าเป็นกูวิ่งไปฟ้องแม่กูแล้วนะเว้ย
เราก็มองคนอื่น
มันอยู่เมื่อกี้เห็นไหม
ไอ้เหี้ยแม่งได้แบ็คไอ้สัตว์
นี่นะ
ไอ้เหี้ยมันก็นอนไปก็ดีอยู่แล้ว
ไงดูไปแล้ว
แล้ว
โถ่เอ้ยคิดซ้ำ
คลิปซ้ำดิแล้ว
โอ้โห
เหี้ยมันไป
ใจหมาเข้าวะ
เหี้ยพวกมันเป็นรวมตัวกันไปทำเหี้ยอะไรกันวะในแก๊งนั้น
เกลียดตรงแม่งโผล่มาตัวแรกก่อนด้วยนะ
โอ้โห มือสั่นมือสั่น
เท้าเลยเหรอไอ้เหี้ย
พอพวกผู้ชายต้องเริ่มทำเสียงในห้องนอนให้บ้างแล้ว
เหี้ยมอไซค์ไอ้สัตว์
เนี่ยมือสั่นเลย
นี่แหละ
เรารองเท้าตีเขา
นี่ต้องเพิ่มเสียง
อย่าพูดอย่า
แอมพิซิลิน
อะซิโทไมซิน
อาปาเช่
เออก็ถูกแล้วแหละ
คาลิโทไมซิน
ก็ถูกแล้วอ่ะ
เออ
เคาน์เตอร์เพน
ยี่ห้อยี่ห้อ
ดี
เด็กซาเมทาโซน
ด็อกซาโซซิน
พูดเหี้ยอะไรวะ
ยาแดง
ดีคือแดงเหรอวะ
ฟูโรซีไมด์
เฟกโซเฟนาดีน
ฟ้าทลายโจร
อ๋อ
เจมไบโบซิล
กูอะไรนะ กูคากอนได้ปะ
ยาแก้ร้อนใน
เจ๊ร้อนไหน
HCTZ ไฮโดรคลอโรไทอะไซ
ไหนวะแก้ร้อนหน่อย
เฮกเออที่อะไรนะ
มึงโลกละ
เออใช่อ๋อ
นักศึกษาแพทย์เขาเรียนกันอย่างเงี้ยวะ
เขาโลก
เออเรียกอะไรเงี้ย
ยอมนึกไม่ออก
มันจะได้เข้าใจกันทุกโรงพยาบาลไง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
ตีพ่อมึงไงจัด
ก็ถูกของมันปะล่ะ
ไม่ตัวสีตั้งแต่แดงแล้วอ่ะ
พูดชื่อยา
เคาน์เตอร์เพนมาก็ต้องให้มันแล้วปะวะ อันนี้คือคนไม่เมาใช่ไหมเขาถาม
ทางก็ยังเก็บขึ้นรถมาเลยเนี่ย
หมาพ่อมึงอ่ะ
หมาตัวเบลอเนี่ยโห
มาตัวเปิดเลย
ไปมากพ่อมากแม่มันมา
ใครก็ว่าผมเมา
ไอ้เหี้ยตามันใสเลยนะเว้ยมันไม่รู้เรื่อง
เลยเนี่ย
เหี้ยหมาข้างทางก็เก็บมาเลี้ยง
ได้ไงเนี่ยหมาตัวเบลอเนี่ย
หมาตัวเปิดเลย
ไอ้เหี้ยใครเอาวัวขึ้นรถ
เยี่ยมไปขโมยวัวใครเขามา
เขามีพ่อมีแม่นะเว้ย
หมา เนี่ย ดูหน้ามันดิดูหน้าหมามัน
หมาตายอย่างใสอะ
อุ้ยอุ้ย
เหี้ยตกใจ
เอาชิต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่เอา
ทำไมอย่างนี้
อืม